สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองเงินนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้หนุ่มเหนือกับหนุ่มใต้ค่ะ มาเดินด้วยกันนะคะ
ครับตอนนี้เป็นหนุ่มสุรินทร์ทั้งสองเชือกแล้วครับ
ตอนนี้ก็เป็น หนุ่มสุรินทร์ทั้งสองเชือกแล้วนะคะ
บน โอ้ ครับเด้
พลายงามสุดหล่อค่ะ มาเดินกับพี่งามค่ะ
งานด้วยกันเดิน ด้วยกันครับ
เพราะว่า
ห้า
สองหนุ่มนี้จะไปแห่งานด้วยกันนะคะ
ไปไหม อายุเข้มข้นไง ไปโอ้ทำไมอ๋อ25อยู่5ครับอยู่ชุมพลด้วยกันครับนี่
รอค่ะรอทั้งสองเชือกนะคะ พี่งามนี้จะได้ความสูงค่ะ โอ้ย้อนแสง ขออภัยด้วยนะคะ ก็มาถึงวงเวียนพระครูประกรรมนะคะ โอ้ทองคำนี้เดินไม่รอพี่งามเลยนะคะ <laughs> เดินตามพี่ใหญ่
ไปหาลูกปั้นช้างหน่อย
อ้อมไปทางไหนควานเลนอ้อมก่อนอ๋อ
โอ้ยอ้อมไปนี่เลยบอก
เดินอ้อมค่ะอ้อม เดินสง่างามทั้งสองเชือกเลยนะคะเพราะพลายทองคำกับพี่งามค่ะพลายงาม เป็นอย่างไรบ้างคะเดินใกล้ รูปปั้นพญาคชสารค่ะ
สองครั้งนี้ไม่กล้าเดินใกล้ครับ
โอ้ทองคำนี้ไม่กล้าเดินใกล้นะคะ
กลัวครับกลัว
อ้อมไกลเลยค่ะอ้อมไกล
ไม่กล้าครับกลัวครับกลัวช้างลูกปั้นครับผม
เพราะว่าดูค่ะสง่าค่ะสง่างามมากค่ะช้างรูปปั้น พญาคชสารนี่ค่ะดูพี่งามค่ะพี่งามจะเดินใกล้นะคะ แต่ทองคำนี่จะเดินออกไปไกลค่ะ
เดี๋ยวต้องให้ไปตำรวจดูหน่อย ฮะ
ฮะ
แกตำรวจดูหน่อย ตำรวจดูของจริงของปลอมเป็นยังไง
มาก็มา ไหว้พระครูประกรรมนะคะ
เอาตำรวจดูหน่อย
ดูก่อนดูก่อนดูก่อนดู
ปลอมเป็นยังไง เอาดูครับดู เอา
ดูค่ะเอาดูค่ะ
ดูน้ำลายจับมาดู
ค่อยๆจับนะคะ
น้ำลายจับ
ยังไงเนาะนี่ทำไมนิ่งจังเลย
เนาะทำไมกรุกดิก ทำไมไม่กรุกดิกครับผมดู
พอพลายว่าทำไมไม่กระดุกกระดิกเนาะ ดูค่ะดู <laughs> นี่โอ้จับค่ะจับหน่อยจับหน่อย
ตำรวจครับ ฮะ
จับหน่อยจับหน่อยดูค่ะโอ้ดูค่ะทองคำ <laughs> ทองคำดู
ตำรวจ
สำรวจรูปปั้นก่อนนะคะ
ใช่ว่าเอา
ดู
ดูสำรวจดูสำรวจก่อน
ไม่กล้าเดินใกล้เลยนะคะ
ครับ ทำไมของปลอมทำไมคุณดิครับเก่งมาก
เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย เป็นอย่างไรบ้าง โอ้ดูให้ทองคำสำรวจดูก่อนสำรวจทุกอย่างเลยค่ะ
ดูครับโอ้สำรวจทุกอย่างครับ
ดูสำรวจขา มีสำรวจขาก่อน รู้แล้วใช่ไหมคะว่า เป็นรูปปั้นนะคะ
ยังไม่อยากไปครับยังสำรวจ
<laughs> ดูยังอยากสำรวจอีกค่ะ
นอนลงนอนลง นอนลง นอนลง นอนลงนอนลง นอนลงนอนลง นอนลงนอนลงเลย นอนลงนอนลง นอนลงนอนลง เออนอนลงเออนอนลงเออ
เก่งค่ะเขาต้องสะกิดนิดนึงนะคะ
ลงไปลง
<laughs> หันหน้าไปทางไหนเอ่ยทองคำ
ลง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 
โอ้ยควันเลนย้อนแสงขออภัยด้วยนะคะ
เออน้ำเออ เออ น้ำ เออ
กราบพระครูประกรรมนะคะขอพรพระครูประกรรมค่ะคุ้มครองปกปักรักษาพลายทองคำนะคะ ขอให้ค้ำขอให้คุณ เดี๋ยวขอเล่นเดี๋ยวหามุมกล้องก่อนนะคะเพราะว่าย้อนแสง อย่าพึ่งลุกนะพ่อพลาย โอ้ค่ะ
พลายงามคุกเข่าครับผม ไหว้คุกเข่านะครับ ภาพที่สวยงามครับผม
ไม่ย้อนแสงแล้วค่ะแม่ ดูมีทักทายกันนะคะ
รักกันรักกัน รักกันไปเที่ยวด้วยกัน ลุกขึ้นลุกขึ้นนะ ลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุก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 
อ่า
เดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชิน
เดินด้วยกันทุกวันค่ะบ่อย
เอาหันหน้ามาคู่กันหน่อยครับ ตรงนี้แหละมุมนี้แหละเอาหันหน้ามาเอา ชูงงได้หรือยัง
ดูไงเป็นเลยมีของกิน
เดี๋ยวค่อยๆเป็น
บนสูงยังไม่เท่าไหร่นะคะต้องมีอาหารให้ เอาพี่งามทำให้ดูหน่อยนี่ค่ะพี่งาม
สวยครับสวย
คนละหุ่นนะคะแต่ว่ารอทั้งสองค่ะโอ้
โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ซ้อมช้างเดินด้วยกันนะครับจะได้ออกงานวันที่1นะครับพลายทองคำกับ พลายงามนะครับขอกำลังใจด้วยนะครับแม่แม่ FC นะครับ ทุกท่านนะครับผมกำลังใจให้พลายงามกับ พลายทองคำด้วยนะครับ
ดู ทักทายกันค่ะทักทายกันทักทายกัน
คุกเข่าอ้อนแม่ๆหน่อยเร็ว ก่อนปิดคลิป
ครับเตียงเอาลง เอาลง
อ้าว ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe
โอ้
กระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับนี่ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชม
สูงเท่ากันแล้วค่ะสูงเท่ากันแล้ว
ขอบคุณแม่ๆพี่น้อง
<laughs> พี่งามก้มลงเมื่อกี้อะสูงเท่ากันแล้วค่ะ
FC ทุกท่านนะครับ ตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีคร
ครั
บั
บ ครับเสียงสวัสดีครับ
อ้าวโอเค
ดูใกล้ๆนะคะดูความสูงค่ะ
คนละไซส์ครับคนละไซส์
คนละไซส์ค่ะแต่หล่
เข้าโรงเรียนแล้วครับ
อทั้งสองเชือกค่ะ
มาอะไรสักก่อน
เอ๊ะ
ตอนนี้บนสูงวะน้อง ตอนนี้บนสูงบ่
อันนี้วนๆ
ก็
ต้องจ่า
รู้บนอยู่เพราะว่า
ทำมีของกิน
เห็นเขาบนสูงอยู่ค่ะแต่ว่าต้องมาฝึกใหม่
งานยืนนั่นแหละงานเดี๋ยวพ่อขอติ๊กต็อกสักคลิปหนึ่ง กินคู่ด้วย ตอกตอก
ก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะแต่พ่อพลายนี่ยัง สนใจค่ะรูปปั้นพญาคชสารต่อนะคะ พี่งามไม่รอเหรอคะพี่งามรอก่อนนะกินหญ้ารอก่อน
พร้อมยัง
สำรวจก่อนสำรวจก่อน <laughs>
ไปตัวเพื่อตุงหมา
ฮะ
เราฮานอยไปตู
ไปตัวเพื่อตุงหมา
เราแป้ฮานอย
ฮะ
โอ้ยแป้ฮานอย
บ่
ชัดๆเท่านี้ฮานอย เดี๋ยวให้สำรวจข้างหน้าดูครับเป็นไง เอาสำรวจข้างหน้าหน่อย มาที่
อืมโอ้ค่ะ กลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้ก็ออกมาเดินถึงที่วงเวียนพระกูประกรรมค่ะกับพี่งาม
รับเลย ไปทำไมเดินไป
ไปทางไหน
เลย ไปสวนเลยแหละ
โอ้ยดู เดินกับพี่งาม แป๊บเดียวนะติดพี่งามแล้วค่ะนี่ควันเลนบอกว่าพี่งามแวะ ไปกินหญ้านี่จะเดินตามพี่งาม ต้องให้เดินด้วยกันบ่อยๆค่ะ พี่งามก็จะเดินนำหน้านะคะ ถ้าเดินนี้สง่างามทั้งสองเชือกค่ะ หัวเชิดนะคะ
ตอนมานี่เดิน ก่อนพลายงามครับขากลับเดินหลังพลายงามทีนึงครับผม เดินไม่ออกแล้ว
สลับกันเดินนะคะ
พลายงามนี่อยากกลับบ้านเดินเอาเดินเอาเลย ของครับเจ้าของอยากกลับบ้าน
บุญหลงนี้มารออยู่ที่หน้าบ้านนะคะ บอดี้การ์ดค่ะ ตามหาพ่อพลายไม่เจอนะคะ วันนี้ พ่อพลายเดินไปที่วงเวียนพระคู่ประกรรมค่ะบุญหลงนี้ เดินอ้อมหมู่บ้านนะคะ โอ้โหได้อะไรมาคะ
ต้นไม้ กินตอนคืน นิดไม่มีครับเราต้องใส่เยงมา
โอ้มีอาหาร มี ใส่เยงมาพร้อมค่ะเสบียง
ของเราหนิบมาเลยครับ
ของเราก็เหน็บมานะคะพ่อพลาย ส่วนพี่งามค่ะมีที่ใส่อย่างดีนะคะ
แต่เราไม่มีอะไรใส่นิบงามมาเลยครับ ตุนเสบียงมาด้วยครับ ไป
ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ พี่งามก็จะเข้าบ้านแล้วค่ะจะ ถึงก่อนนะคะ
แกงตัวนี้
โอ้มีขอค่ะมีขอ
กินอยู่หลักเรา
ได้เดินด้วยกันบ่อยๆก็จะคุ้นเคยกันนะคะ หนุ่มหล่อทั้งสองเชือก
ไปงามเรา บ้านแล้วครับ
ครับพี่ยายครับกลับบ้านได้ครับ
ของเรานี่ไม่ต้องมีแยงใสนะคะ เต็มงามาเลยค่ะ
นู่นกล้วยอีก
ดูเก็บอีกค่ะเอา
เอาทุกอย่างเอาทุกอย่าง
เก็บอีกเก็บอีก
เทศบาล
<laughs> เวลาเดินแห่งานนี้อย่าเดินก่อนพี่งามนะ
ใหม่ๆก็เขายังไม่กล้ากินนะครับเขายังไม่กินครับผมต่อไปนี้ไม่แน่ครับผม อะไรที่ผลนี้ เหน็บ ขวาก็ได้เหน็บซ้ายก็ได้นะครับ
อ้าวโอ้ลืมดูค่ะควันเลน
นี่เหน็บขวานะครับผม
มีเหน็บขวาค่ะ
เหน็บได้ทั้งสองข้างครับ
อ้าว โอ้เหน็บได้ทั้งสองข้างนะคะ
ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย สุดยอดเลยครับผม
ดูบอดี้การ์ดค่ะบอดี้การ์ดหาจน ตัวนี้ทุน
โอ้โหเจอแล้ว
โอ้ แหม อุตส่าห์อารักขานะคะทองคำ
เดี๋ยวมาดูตอน
สงสัยงอนหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวมาดูตอนลงจะจำได้ไหมครับ
สงสัยงอนบุญหลงแน่ๆเลยนี่ วันนี้บอดี้การ์ดของเราค่ะตามไม่ทันนะคะ นะเดี๋ยวก่อนนะคะ โอ้แม่ใหญ่ก็ทักทายนะคะ อย่าทำให้ควานขายหน้านะพ่อพลายนะ โอ้เอาสูงสูง
สูง
สูงสูงสูง
สูง
สูง สูงสูง
สูงสูงสูง
โอ้ยเหมือนลิงเลยค่ะ
โอ้อะไรนี่ฮะ
โอ้
ขายที่หน้ามือเลย ไปหัดควานใช่อย่างนี้
จ่ายค่าเทอมไม่ได้นะคะ
ครับ
แบบนี้คงยังไม่จบนะคะ
ใจขึ้นได้ พอยังเรียนไม่จบนะครับแบบนี้ เอาไหมเอาไหม หยุดขึ้นไหม ลง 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 ลงลงเออ เออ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 ข้าม
ก็
ลง
ต้องเข้าใจเขาด้วยนะคะ
ลงลง
เพราะว่าก็
ลง ลงอีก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  เออ
พ่อพลายก็ก้มมานานนะคะ
ครับผม โอเคครับผม
ทำได้ ขนาดนี้ก็เก่งมากค่ะสุดยอดมากแล้วค่ะ
โอเคแล้วครับ
ดูแม่ใหญ่อะ ดู <laughs> แม่ใหญ่ไม่ได้แล้วแม่ใหญ่ โอ้ว่าจะจิกสักหน่อย เนาะแม่ใหญ่คนสวย <laughs> ไม่ได้เลย โอ้ เดี๋ยวให้รางวัลนะคะเดี๋ยวให้รางวัล
เอา
<laughs> โอ้เมื่อกี้ค่ะ สงสัยงอนบุญหลงนะคะ บุญหลงก็ตามหาค่ะ แม่ควานก็ตามนะคะ อ้อมหมู่บ้านก็ไม่เจอค่ะก็ไปถาม บ้านหลังแรกค่ะน้องภูเงินบอกว่าเห็นเดินไปทางพระครูประกรรม ค่ะก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ
คลิปนี้ก็ให้จีทุกท่านนะครับผมรับชมเป็นแค่นี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe กดกริ่งในช่องพลายกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผม คลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ